คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณเกมมาพร้อมกับประสบการณ์ตรงของคุณเกมที่ไปรับส่งแฟนที่ทำงานจนวันหนึ่งได้ไปรับแฟนในช่วงดึกทำให้ได้พบเจอกับเรื่องราวชวนหลอนเรื่องนี้ครับเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปประมาณสัก7 เดือนที่ผ่านมา คุณเกมมาพร้อมกับเรื่องพี่ผมทำเครื่องมาใหม่นี่คือเรื่องผีนะมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่4กันเลยครับสวัสดีครับคุณเกม
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณเกมตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับเนี่ย
ชลบุรีครับ
อยู่ที่จังหวัดชลบุรีคุณเกมกับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ไม่เคยเลยครับผมแต่ผมฟังพี่แจ็คจนไม่รู้จะฟังอะไรเลยครับ
จนไม่มีอะไรจะฟังแล้วเหรอ
ครับผม
นี่ส่วนมากจะเป็นฟังสดหรือว่าฟังย้อนหลัง
ย้อนหลังอย่างเดียวเลยครับพี่
อย่างเดียวเลยคือผมผลิตคลิปให้ฟังไม่ทันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหผมขอโทษจริงๆ
<laughs> ครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> นะฮะคุณเกม วันนี้มันจะมีคลิปของคุณเกมเนี่ยอยู่ใน playlist ของ The Ghost Radio ละ ยินดีมากที่โทรมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันเรื่องนี้เนี่ยจะพาเราย้อนกลับไปเมื่อ7
ครับ
เดือนที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยไปรับแฟนในช่วงดึกจนทำให้เจอเรื่องนี้
ใช่ครับพี่
พี่ผมทำเครื่องมาใหม่
ครับ
<laughs> อันนี้ใครตั้งชื่อเรื่องทีมงานหรือว่า
ครับ
คุณเกม
ผมครับ ผมครับเพราะมันมีประโยคนึงที่ว่าคนในเรื่องพูดผมก็เลยเออเรื่องนี้แหละอะไรอย่างนี้นะครับ
สุดยอด เอ้ยสุดยอดไม่เหมือนใครแหวกแนวดีเหมือนกับเรื่องเมื่อกี้เลยกลับบ้านไปกินต้มไก่อ่ะ
<laughs> ครับผม
<laughs> นะครับ มาว่าให้พวกเราฟังครับเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น
ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่แจ็คด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับ
สบาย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 เอาความตื่นเต้นทิ้งไปก่อนนี่ฟังผมจนไม่มีอะไรจะฟังแสดงว่าเราคุ้นเสียงกัน
<laughs> ครับ
สูดลมหายใจเข้าลึกๆค่อยๆเล่าไม่ต้องรีบเลยนะ
ครับผม
โอเคมาเดี๋ยวเราช่วยกัน
โอเคครับ
ครับ
คือผมจะต้องบอกก่อนว่าคือแฟนผมเนี่ยผมจะต้องไปรับเขาทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
แฟนผมเขาจะเลิกงานสี่ทุ่มครึ่งครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นผู้ช่วยเขาอยู่ดึกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมจะออกจากบ้าน5
ครับ
ทุ่มครับ เป็นปกติทุกวัน
ครับ
ผมจะต้องบอกก่อนว่าทางที่ผมไปรับแฟนผมนะครับผมจะบอกคร่าวๆนะครับ คือผมออกจากหน้าหมู่บ้านไปเลี้ยวซ้ายนะครับ เจอสี่แยกไฟแดงเลี้ยวไปทางซ้ายอีกทีหนึ่งจะเจอสี่แยกไฟแดงอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตรงไปครับจะเจอสี่แยกไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวาทีนี้จะถึงโรงงาน
ครับ
ที่แฟนผมทำนะครับ ทุกวันผมจะต้องผ่านเส้นนี้ครับไปรับแฟนผม วันนั้นก็เหมือนปกตินะครับผมไม่ได้คิดไม่ได้ใส่ใจอะไรก็5 ทุ่มผมก็ออกจากบ้าน
อืมอืม
ไปถึงแยกที่หนึ่งปุ๊บผมเลี้ยวซ้ายครับปกติไม่มีอะไร
ครับ
ก่อนจะถึงแยกที่สองเนี่ยครับผมเห็นแล้วว่าคือรถมันโล่งนะครับแต่ว่ามีมอไซค์คันหนึ่งครับ จอดติดไฟแดงอยู่
อืม
ประมาณ100 กว่าวิครับ จอดติดไฟแดงอยู่ ผมก็เข้าไปจอดข้างๆแล้วพักหนึ่งก็มี
อืม
มอไซค์คันหนึ่งเป็นป้าคนหนึ่งครับขี่มาข้างๆผมอีกทีหนึ่ง
อืม
คือคันที่จอดคันแรกเนี่ยอยู่ข้างขวาผมนะครับ ผมอยู่ตรงกลางแล้วก็มีป้าคนหนึ่งอยู่ด้านซ้ายเยื้องๆหลังผมนิดนึง
ครับ อืม
คือว่า พอจอดรอไฟแดงไปสักพักนะครับ วัยรุ่นนะครับที่ จอดก่อนหน้านี้ครับเขาเป็นวัยรุ่นนะครับอายุเขา
อืม
ผมเดาแล้วน่าจะประมาณม.2 ม.3นะครับ
ครับ
ขี่รถเป็นทรงเวฟนะครับแต่ไม่ใช่เฟฟนะครับ
อืม อืม
เป็นทรงเป็นรถสองจังหวะครับ
ครับ
อยู่ๆเขาก็หันมาหาผมบอก พี่ ผมทำเครื่องมาใหม่
อ่า
ด้วยความที่ว่าผม
จะโชว์จะโชว์
ก็เป็นคนชอบ
เออเออ
ครับผมเป็นคนชอบแว้นอยู่แล้วผมก็เข้าใจแล้วน้องมันจะท้าผม
เออ เออจะโชว์เครื่องว่าเนี่ยผมทำมาใหม่พี่เอากับผมป่ะ
ใช่ครับใช่ประมาณนั้นครับเด็กแว้นจะรู้กันเลยครับ
<laughs> เออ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  เออเออเออ
ด้วยความที่ว่าผมขี่บิ๊กไบค์พี่
เออ
ผมขี่400ซีซี
อืม
ผมดูรถน้องแล้วเขาไม่น่าจะเกิน125ซีซีถึงจะเป็นสองจังหวะก็เถอะ
อืมอืม
ผมก็ยักหน้าให้รู้ว่าเอาก็เอา
อืม
แต่ผมไม่ได้คิดจะแข่งอะไรกับน้องเขาจริงจังหรอกครับ
ครับ
น้องเขาก็ทำท่าแบบว่าเหมือนแบบเตรียมตัวออกตัวพี่เหมือนเด็กแว้นอะไรเงี้ยพี่
อ่าอ่า
ผมก็ชิวๆบอก พอไฟเขียวปุ๊บ ก็ตามคาดแล้วน้องก็พุ่งออกไปเลยผมก็ค่อยๆออกไป
อืม อืม
ด้วยว่ารถเราซีซีเยอะกว่ามากครับ
ครับ
ผมว่าแค่จี้ตูดน้องเข้าไปเฉยๆไม่ได้คิดจะแข่งอะไร
อืม
แล้วเนี่ยครับ ไฟแดงแยกที่สองเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยครับ
อืม
พอออกพ้นตรงสี่แยกปุ๊บมันจะ เบี่ยงขวานิดนึงครับ
ครับ
ไม่ถึงกับเลี้ยวครับ แล้วแถบฝั่งซ้ายของแยกที่สองเนี่ยครับมันจะเป็นป่าหมดเลยครับพี่
อืม ครับ
มันจะเป็นป่าแบบว่า ไม่ถึงกับใหญ่มากแต่มันก็ใหญ่ครับพี่
อืม
จะเป็นแนวยาวตามถนนเป็นมากกว่า
ครับ
พอทีนี้น้อง เลี้ยวขวาปุ๊บ รถน้องมันส่ายอะพี่
อืม
ส่ายแบบผมดูว่าล้มแน่ๆ
อืม
ผมก็เลยชะลอครับพี่ ก็เป็นอย่างที่ผมคิดครับสายไปสายมาปุ๊บเหมือนน้องเขาจะหัก
อืม
เหมือนจะตั้งลำพี่หักซ้ายมาปุ๊บน้องเขาวิ่งเลนขวานะครับพี่ผมวิ่งเลนกลาง
อืม ครับ
หักซ้ายมาปุ๊บทีเนี้ย ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะพี่เพราะว่ามันมีรถกระบะเนี่ยมันเลี้ยวมาจากทางซ้ายจากสี่แยกก่อนแล้วมันไปข้างหน้าครับแต่มันขี่ช้า
อืมอืม อืม
ทีนี้น้องมันเบี่ยงซ้ายมามันจะชนครับพี่
ครับ
น้องก็เลยหักซ้ายอีกทีนึงครับพี่
อืม
พอมันหักซ้ายทีเนี้ยมันไปชนฟุตบาทครับพี่ น้องนี่เป็นซูเปอร์แมนชั่วขณะเลยครับพุ่งเข้าป่าเลย
อ่า อ่าอ่า
รถมอเตอร์ไซค์น้องก็เหินขึ้นฟ้าครับแล้วก็ไปชนกับกิ่งไม้แล้วก็ร่วงลงมากับที่พื้น
อุ้ย ครับ
ผมก็ตกใจดิพี่ผม
คือตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากถูกป่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันเร็วอยู่เออ
ตอนนั้นก็วิ่งประมาณ เร็วครับพี่ แบบ สายปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วน้องก็หักปาดหน้าผมไปเลยครับพี่ปึ๊บแล้วก็หลบอีกทีไปเลยฮะ
เอ้ ย อ่า
ตอนนั้นก็วิ่งประมาณ120ไปพี่
อ่า
งดเห็นผลก็ ชะลอเข้าข้างทางครับเข้าข้างซ้าย
ครับ
ผมก็เลยจอด แล้วผมก็เดินลงไปวิ่งไปหาตรงที่น้องล้มไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ฮะ
อืม
ทำไมไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปผมก็ไม่รู้เองเหมือนกันนะ ผมก็จอดมอเตอร์ไซค์แล้วผมก็เดินย้อนกลับไป แล้วก็ตะโกน ไอ้น้องไอ้น้องเป็นไรเปล่า
อืม
ก็เรียกอยู่พักหนึ่งนะพี่ แล้วน้องก็เดินออกมาจากต้นไม้
อืม
ถ้านับจากข้างหน้าสุดน่าจะประมาณต้นที่สามครับพี่ต้นที่สองที่สามนะฮะ
อืม อืม
โผล่มาจากข้างหลังต้นไม้ มันก็บอก ไม่เป็นไรครับพี่
เออ
ขอบคุณมากครับพี่ที่เป็นห่วงผม
เออ เออ
ผมก็ถามว่าเอ้า รถอยู่ไหนอ่ะให้พี่ไปส่งโรงพยาบาลเปล่าไหวเปล่าอะไรอย่างนี้
เออ เออ
คือผมจะบอกว่า ผมไปถึงนะผมไม่เห็นรถเลยพี่ทั้งที่ว่ารถมันโดนกิ่งไม้แล้วมันตกลงมา
เออ เออ
พี่มันต้องใกล้แล้วผมต้องเห็นพี่แต่ผมไม่เห็น
ครับ อืม
น้องก็บอกว่า ไม่เป็นไรครับพี่
อืม
พี่ทำบุญให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ
อันนี้ ผมจะบอกว่าตอนนั้นนะผมไม่ได้กลัวไม่ได้คิดเรื่องผีนะครับ
เออเออ เออเออ
เอาในใจผมตรงๆโทษเลยนะครับ
เออ
อะไรของมึงเนี่ย
เออ
ในใจผมคิดอย่างนี้นะอะไรของมึงเนี่ย
คิดว่าน้องกวน
ใช่ครับ
เออ
รถล้มมาขอบุญอะไรของมึง
เออ
ประมาณเนี้ยครับพี่
ครับ
แล้วน้องก็พูดอีกนะพี่
เออ
ทำบุญให้ผมนะครับ
เออ
ผมว่างงอยู่แป๊บนึงครับพี่แล้วก็มองหน้าน้องมันแล้วก็
เออ
เออเออเออแบบเออส่งๆนะพี่
ครับ
แล้วนี่น้องมันก็ยิ้มแล้วก็ยักหน้า
เออ
แล้วนี้ผมก็ถามอีกทีว่า ไปน้องพี่ไปส่งโรงพยาบาลแน่นะ
เออ
มันก็ยักหน้าอีกทีนึง
เออ
และไอ้ช็อตเนี่ยครับที่มันทำให้ผมรู้เลยว่าน้องไม่ใช่คนแน่ๆคือหลังจากที่น้องยักหน้าผมให้ผมปุ๊บ
เออเออ
น้องหันซ้ายครับเดินเข้าไปในป่า
เออ
3 ก้าวเท่านั้นพี่
เออ
หายวับไปเลย
อุ้ยขนลุกว่ะเหรอต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวนะไอตอนที่เราเห็นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นแบบปุ้งปังปุ้งปังนะตอนนั้นน่ะแล้วอยู่ๆเราเห็นคนที่คิดว่าเกิดอุบัติเหตุเดินออกมาโดยที่ ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย ยังไม่แปลกใจอีกเหรอ
พี่มันไม่ใช่ไม่เป็นไรพี่ผมลืมเล่าขอโทษครับผมตื่นเต้นไปหน่อย น้องเขามีหัวแตกนิดหน่อยครับเป็นแบบ
อ๋อมีเลือดออกมีหัวแตก
นิด ครับนิดหน่อย
เออเออ
แล้วก็ถลอกตามแขนนิดเดียวพี่
อื
ครับผมลืมเล่าขอโทษครับผม
มอ๋อโอเคก็มี detail ของแผลอยู่
ครับผม
เออนึกว่าเดินออกมาแบบตัว clean ไม่เป็นอะไรเลย
ครับ
เออ อ่ะโอเคเขาบอกว่าพี่ทำบุญให้ผมสัญญานะแล้วก็เออแล้วเขาก็หันแล้วก็เดินสามก้าวแล้วก็หายแวบไปต่อหน้าต่อตาเรา
ใช่ครับพี่
ชีวิตยังไงต่อนะตอนนั้นคุณเกม
ผมก็ด้วยความงงครับแล้วก็ตกใจนิดๆอุ้ยมันหายต่อหน้าต่อตาผมเลยอะไรเงี้ยพี่
อืม อืม
ผมก็ขี่ไปรับแฟนครับแล้วผมก็ไม่ได้ทำบุญให้เขาครับ
อืม อืม
เดือนกว่าครับพี่
อืม
ทีนี้ ผมก็ต้องไปรับแฟนผมเส้นทางนี้ประจำใช่ไหมพี่
อืมอืม
ผมก็ผ่านเส้นนี้อีกผมไม่ได้ทำบุญให้เขาเดือนกว่าแล้วนะ
อืม
ผมขี่ผ่านจุดนั้นครับพี่ผมได้ยินเสียงน้องก็เลย
อืม
พี่ ผมก็หันไป
อ่า
ผมเจอน้องเขายืนอยู่ครับแต่ตอนนี้ไม่ได้มีแผลอะไรนะครับ
อ่าอ่า
ผมก็รู้แล้วผมก็เลย พูดไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินหรือเปล่านะครับผมก็พูดว่าเออพี่ไม่ได้ลืมช่วงนี้พี่ควงเยอะ
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่ทำบุญไปให้
คุณเกมครับ
ครับ
คุณเกมเป็นคนไม่กลัวผีถูกไหม
ถ้ามาอย่างนี้ไม่กลัวครับพี่
เป็นผมมาอย่างไงผมก็กลัว อันนี้คือไม่เห็นเขาหายไปต่อหน้าต่อตาตั้งแต่ทีแรกก็คืออ๋อเออเขาหายไปได้ไงวะก็ขี่รถไปรับแฟนต่อได้ พอครั้งนี้กลับมาเหมือนเขามาทวงแต่เขาก็มาทวงดีๆก็คือเขาพยายามพูดกับเรา
ใช่ครับ ดีๆใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็บอกเขาว่าเออพี่ควงเยอะพี่ทำงานเยอะพี่ยังไม่ว่างเลย
ใช่ครับ แล้วผมก็ <laughs> ประมาณอีก2-3
เออ
วันผมก็ไปทำบุญให้เขาครับ
เออ
แล้วพี่ครับแล้วปกติแล้วผมเป็นคนที่ขี่รถอะผมจะไม่ค่อยจำทางพี่
อืม
ผมก็รู้ว่าอ่ะเส้นนี้ผมไปประจำ
อืม
ผมก็ขี่เส้นนี้ไม่ได้จำอะไรแต่พอ
อืม
ประมาณวัน ประมาณจันทร์พี่จันทร์ที่ผ่านมาครับ
อืม
ผมมีโอกาสได้ผ่านไปทางนั้นพี่
ครับ
เป็นวันแรกที่ผมสังเกตทางครับ
อืม
แยกแรกเลี้ยวซ้ายไม่มีอะไรครับ
ครับ
ไปถึงแยกที่สองผมต้องตรงไปครับ
อืม
พี่รู้ไหมครับว่าตรงที่ผมเห็นน้องเขาล้มอ่ะ
อืม
มันเป็นอะไร
มันเป็นอะไร
มันเป็นสุสานครับพี่
สุสานในที่นี้คือหมายถึงว่า มันเป็นสุสานฮวงซุยเป็นสุสานแบบฝังศพเยอะ
มันเป็น เหมือนเป็นสุสานของคนจีนนะครับที่เขาเป็นฝังครับเป็นเนินเนินนะครับเนิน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 
ๆฮวงซุย เขาเรียกว่าฮวงซุยอันนั้นอ่ะเออเออเออ
ครับผม
ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาผมไม่เห็นสุสานเลยนะครับ
อืม อืม
ครับผม เรื่องก็ประมาณนี้ครับพี่
อืมคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเราผ่านบ่อยมากเราก็ไม่เคยสังเกต
ใช่ครับ
ว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนกับฮวงซุยเป็นสุสาน
ครับผม
แต่วันนั้นเนี่ยที่มันเกิดเหตุปุ๊บเราเห็นนู่นนี่นั่นใดๆก็แล้วแต่พอขับผ่านมา พอเราเริ่มสังเกตทางมากๆกลายเป็นว่าอ๋อไอ้ตรงที่เราเห็นน้องคนนั้นเนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นสุสานหมายถึงว่า ทางเข้าสุสานหรือว่ามันเป็นสุสานที่มันติดอยู่กับถนน
ก็คือทางเข้าสุสานน่ะติดกับถนนครับแต่ไอ้ตรงที่น้องล้มอ่ะก็คือมันจะเป็นป่ามันมีต้นไม้แค่สี่ต้นนะพี่
อ่า อืม อ่า
ที่ขวางกับถนนอยู่แล้วก็จะมีคลองน้ำเล็กๆแล้วเลยไปอีกก็จะเป็นสุสานเลยครับ
อ่า อ่า อื
แต่ตอนที่น้องล้มตอนนั้นผมไม่เห็นนะพี่
ม ไม่ไอตรงที่น้องเขาล้มเนี่ยมันไม่ได้เป็นทางเข้าถูกว่ามันเป็นเหมือนกับพื้นที่หนึ่งที่เป็นสุสานที่มันติดอยู่กับใกล้ๆกับถนน
ทั้งๆที่มันต้องเห็น ใช่ครับ ใช่ครับพี่
อ๋อโอเคโอเค เออนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่า น้องคนเนี้ยเขามาเกิดอุบัติเหตุตรงเนี้ยแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับฮวงซุยกับสุสานหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ไม่แน่มันก็
ไม่รู้ครับผม
แต่ก็ไปทำบุญให้เขาเรียบร้อย
ใช่ครับ
โอ้โหเป็นคนที่ ใจแข็งมากเลยนะนิ่งมากเลยนะ
เออผมคือที่ผม
อืม
ใจแข็งได้เพราะว่าตอนเด็กๆอะครับพี่
อืม
ชายผมเขาเลี้ยงผีแล้วเขาชอบเอาผีเขามาแกล้งผมอะครับ
ฮะ
<laughs>
คือ
ครับพี่
คือหมายถึงว่า
ก็คือพี่ชาย
อืม
พี่ชายแท้ๆผมอะครับ
อ่า
เขาเป็นเลี้ยงกุมารเลี้ยงรักยมอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบส่งมาแกล้งผม
อ่า อ๋อ อ๋อเจอมาตั้งแต่เด็กก็เลยทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่ง
ครับ <laughs> ครับ
สามารถแบบเออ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 พี่ดูแล้วพี่ไม่ลืมนะแต่ช่วงเนี้ยพี่ควงกะพี่ทำงานเยอะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่ไปทำให้เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะอย่างนั้นเลยนะได้เลยนะ
แต่ ครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาได้ยินหรือเปล่าผมก็พูดไว้ก่อนนะพี่เหมือนแก้ตัวไว้ก่อนนะครับ
โอ้โห อ๋อไอ้จังหวะที่เห็นเขาหายไปต่อหน้าต่อตาอีกก็อ๋อเขาหายไปโอ้สงสัยไม่ใช่คน ขี่รถไปรับแฟนต่อได้เป็นผมนะ ไม่มีทางที่ผมจะมีสติ <laughs> ไปไหนต่อได้ เออ
ผมตกใจนิดเดียวก็เอาหายไปอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองครับ
ล่าสุดนี่ผมไม่ต้องเจอผีนะขออนุญาตเมาส์หน่อย
ครับ
เมื่อวันไหนเนาะผมอ๋อเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาผมโทรไปในรายการอังคารคุมโปงกำลังคุยเรื่องผีเสร็จปุ๊บบนออฟฟิศไม่มีใครละก็กำลังจะปิดไฟปิดองค์ปิดแอร์กำลังจะเดินไปปิดไอ้ตรงผ้าม่าน
ครับ
ตุ๊กแกตัวเบ้อเร่อเลยเกาะอยู่ตรงคอมแอร์ที่อยู่ข้างๆข้างๆเนี่ยที่ผมชี้เนี่ย อู้นั้นผมยังสติยังจะแตกเลยนะแต่เนี่ยเจอผีนะ
อ่าครับ ครับผมจะเล่าที่พี่ผมส่งมาแกล้งให้ผมฟังนิดหน่อยเอาไหมครับ
อ่า อ่าก็คือส่งกุมารมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ่า
อ่ะ ฟังไหมครับ <chuckles>
ครับ
อ่ะครับ ก็มันก็สั้นๆก็
อืม อืม
ครั้งแรกก็ ผมแม่ผมอาชีพขายของครับ
อืม
ผมก็ต้องไปกับแม่อยู่แล้วพี่ชายผมก็
ครับ
ไปกับแม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
ด้วยความที่เราเป็นเด็กอะพี่ตอนนั้นเด็กมากเลยครับผมก็ไม่อยากขายของอะพี่
อืม อืม
ก็ไปเล่นกับพี่ชายมันจะมี ข้างๆตลาดนะมันจะเป็นสวนเลยครับ
ครับ
มันก็จะมีต้นมะม่วงต้นหนึ่งใหญ่ที่สุดในตลาดเลยครับ
อืม
ผมก็ชอบไปปีนตรงนั้นน่ะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันทุ่มสองทุ่มแล้วครับผม
ครับ
ก็ไม่ได้ปีนก็นั่งอยู่ข้างล่างมันจะมีโต๊ะเลยเพราะว่า
อ่า
มันเป็นต้นใหญ่สุดเขาก็จะมีโต๊ะไว้คนนั่งนะพี่
ครับ
อยู่ๆพี่ชายผมก็พูดขึ้นมาว่า เกม
อ่า
อยากเห็นลูกพี่ไหม
อ่า
ผมว่าอะไรพี่ ลูกพี่ไหน เพราะว่าตอนนั้นพี่ชายผมก็เด็กผมก็ยังไม่รู้ว่าพี่เขาเลี้ยงกุมารด้วยครับ
ครับ
ลูกพี่ไหน แล้วพี่ผมก็ชี้ไปที่พื้นครับมันเป็นเงาครับพี่
อืมอืม
มันก็คือเป็นใบไม้อะพี่นึกตามผมนะครับเป็นพื้นดินแล้วก็มีใบไม้
ครับ
แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งครับพี่
อืม
ผมจุกมานั่งห้อยขาอยู่ต้องเต็งต้องเต็ง
อืม
แล้วก็โบกมือเอียงคอโบกมือให้ผมอะเหมือน bye bye อะไรเงี้ยพี่ เท่านั้นแหละพี่ผมก็วิ่งเลยครับ <chuckles>
อ่าอ่า
ครับประมาณนั้นครับพี่
อืมที่เขาแกล้งเขาเลี้ยงไว้
ใช่ครับ
เออโอ้โห เออเจอมาแต่เด็กก็ทำเข้าใจได้ว่าภูมิต้านทานมันมีภูมิคุ้มกันมันเยอะภูมิสูง
ครับผม
เออโอเคคุณเกมนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณเกมนะ
ครับ
ขอบคุณมากๆที่โทรมาเล่าเรื่องให้พวกเราชาวแก๊ง The Ghoster ได้ฟังกันนะคุณเกม
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
นะเดี๋ยวจะรีบผลิตคลิปให้ได้ฟังให้ทันนะ
<chuckles> ครับ
<laughs> หยอกสวัสดีครับคุณเกม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android